ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้หน่อยจะพาเพื่อนๆ มาทำ ไส้ฝอยนะคะ ไส้ดอกไม้จันทร์ ไส้ฝอย นี่ค่ะ ทำ ใส่ใส่กับตัวนี้นะคะ ใส่กับตัวดอกลีลาวดีนะคะ ดอกลีลาวดีแล้วก็หน่อยก็จะใส่ กับ ดอกไม้อีกชั้นหนึ่งนะคะ กลวยที่ดอกกลวยที่หน่อยทำไว้เนี่ยค่ะ หน่อยจะใส่เป็น เราจะได้ดอกไม้สามชั้นรวมกับไส้นะคะ ไส้แล้วก็ดอกลีลาวดีแล้วก็ ดอกไม้ที่เราทำใช้บล็อกทำนะคะ เราจะเรียกกลวย ดอกไม้จันทร์แบบ กรวยแบบมีบล็อกนะคะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะนี่ ก็จะได้เป็นดอกใหญ่ๆนะคะ อืม หน่อยเคยพาทำแล้วแต่หน่อยจะใช้เป็นกระดาษ กระดาษ เอ สี่ กระดาษที่ยาวๆนะคะ ที่เขาขายเป็นกิโล แต่วันนี้หน่อยจะพามาทำใช้กระดาษ กระดาษกลีบอัดตัวนี้นะคะทำ ที่เราทำดอกดอกไม้ ที่เราทำตัวนี้นะคะ เราจะ ใช้มาทำ ไส้ฝอยนะคะ จะไม่ใช้เป็น เป็นตัว ที่เคยทำนะคะ เป็นที่เขาขายเป็นกิโล ยาวๆนะคะ มาพับแล้วก็ตัด มันจะไม่ค่อยฟูเหมือนตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะ หน่อยว่ามันจะฟูกว่านะคะ เนี่ย มันจะฟูฝอยแล้วก็ตัดง่ายกว่าด้วยนะคะ มาดูอุปกรณ์เลยนะคะ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นห้านิ้ว เอ้ย หกนิ้วค่ะ หกนิ้ว ทำดอกหน่อยจะใช้หกนิ้ว แต่ถ้าทำระบายหน่อยจะใช้ห้านิ้วนะคะ แล้วก็ หนวดจันนะคะ หนวดจันนี่ขาดไม่ได้นะคะ ไปทำดอกไม้ ดอกไม้จันนี่ก็จะขาดหนวดจันไม่ได้ หนวดจันก็จะทำ มันเป็นยาวๆหน่อยก็จะมาตัดเป็นท่อนๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมี กาวมีกรรไกรนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ดูวิธีทำกันเลย เอากลีบอัดขึ้นมานะคะ กลีบอัดสัก ห้าหกกลีบก็ได้ค่ะ เอาที่เราตัดได้สบายสบายนะคะ ที่เราตัดได้ก็ตัดเลยนะคะ ตัดเลยเห็นไหมคะ ชัดไหม ชัดไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัดเลยค่ะ หน่อยว่าตัวนี้มันจะฝอยดีนะคะ แล้วก็ตัดง่ายด้วย ตัด แล้วแต่คนนะคะ ตอนตัดไปฝอยได้ก็ ยิ่งดีนะคะ หน่อยก็จะตัดประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่หน่อยตัดไปแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เอาไม้ แตะ แตะกาวนะคะ แล้วก็ทา ทาเหมือนเดิมทุกอันนะคะ ทา ทา ทาไปกาวไม่ต้องเยอะอ่ะ ก็จะวาง แต่ตัวนี้เราจะหมุนจากขอบเลยนะคะ ไม่เหมือนตัวโบ ตัวโบเราจะจะวางตรงกลางนะคะ แต่อันตัวนี้เราจะวาง วางขอบเลยค่ะ วางขอบแล้วก็หมุนค่ะ หมุน นี่ก็จะได้ไส้ฝอยๆแบบนี้แล้วนะคะ นี่ ได้ไส้ฝอยๆแบบนี้นะคะ ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ลองใช้ตัวนี้ทำเลยก็ได้ค่ะ ตัวนี้ หน่อยว่ามันจะฝอยดีนะคะ หน่อยว่ามันจะฝอยๆ ใช้กลีบอัดเลยค่ะ จะได้แบบฝอยๆ ตัดก็ง่าย พันไปเลยค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ได้ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใช้ได้ ถ้ามันไม่เยอะก็เพิ่มกาวตรงมุมนิดนึง เพิ่มกาวเข้าไปนิดนึง ช่วงนี้เงียบ วันนี้กาแฟก็เงียบค่ะ วันหวยออกกาแฟเงียบ มาทำ ดอกไม้จันทร์ ได้ นี่ เห็นไหมคะ สวยไหม ก็จะสวยดีนะคะ เราจะได้ดอกไม้ดอกใหญ่ๆ ฟูๆ ลองทำกันดูนะคะ ลองทำกันดู ว่าง โควิดเมื่อไหร่จะไปสักที ฝึกทำกันดูค่ะ ง่าย ดอกไม้จันทร์ถ้าเรารัก ที่จะ ทำงานพวกนี้ก็มันก็ไม่ยากนะคะ ก็ไม่ยาก นี่ เมื่อก่อนไม่มีเฟซมีไลน์ก็อะไรก็ทำมานานแล้วนะคะ แต่ ก็ไม่มีคนค่อยจะรู้เราไม่มี ที่แบบลงโฆษณาลง แต่เดี๋ยวนี้ก็มัน โฆษณาได้หลายทางนะคะ เพื่อนทางเฟซ ทางไลน์ แล้วก็ลง ไลน์กลุ่ม แชร์ กับเพื่อนๆนะคะ แชร์ แชร์ความรู้กันนะคะ ใครมีความรู้อะไรก็เอามาแชร์กันนะคะ ใครทำแบบไหนง่ายแบบไหนยากแบบไหนทำแล้วสวยงามก็ บอกกันค่ะ แชร์กัน เราจะไม่หวงวิชากันนะคะ เศรษฐกิจแบบนี้ต้องรักกันเข้าไว้นะคะ ต้องรักกัน ต้องบอกกันมีอะไรก็แนะนำเพื่อนๆ แชร์ความรู้กันค่ะ ก็คลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าหน่อยจะหา ดอกอะไรที่ แปลกใหม่มาลงให้ดูอีกนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ